ทริปสายบุญ เดินทางกราบองค์ปู่พญานาคที่อีสาน ทริปนี้พวกเราจะพาทุกคนออกเดินทางสู่ภาคอีสาน เพื่อสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ และร่วมบุญกราบไหว้องค์ปู่พญานาค ในตำนานสถานที่ที่เป็นศูนย์ รวมแห่งศรัทธาและความเคารพของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ การเดินทางเริ่มต้นที่หินกองอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีจุดหมายของเราคืออำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีสถานที่ตั้งของวังนาคิน คำชะโนดบ้านของปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมาที่ผู้คนเลื่อมใสศรัทธากันมายาวนาน เมื่อเดินทางถึงเราได้เริ่มต้นด้วยการทำพิธีบวงสรวง ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ มีการจัดโต๊ะเครื่องไหว้ที่งดงาม พร้อมด้วยพานบายศรีขนมผลไม้ และดอกไม้สดหลากสี ซึ่งล้วนจัดเตรียมขึ้นด้วยใจศรัทธาเพื่อถวายแด่องค์ปู่พญานาค บรรยากาศในระหว่างพิธีเต็มไปด้วยความสงบร่มเย็นเสียงบทสวดมนต์ขอพรดังก้องไปทั่วบริเวณผู้เข้าร่วมทุกคนต่างตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีงาม และความสำเร็จ ทริปนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางแต่ยังเป็นโอกาสที่ดีที่เราทุกคนได้ใช้เวลาเชื่อมโยงกับความเชื่อและจิตวิญญาณ การได้มากราบปู่ศรีสุทโธในครั้งนี้จึงเป็นทั้งการเติมพลังใจและการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่กลับบ้านไปด้วยความสุขใจ หลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้น พวกเราได้เดินทางต่อเข้าไปยังวังนาคิน เกาะคำชะโนดสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่สถิตของปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา เมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่คำชะโนดบรรยากาศร่มรื่น และเงียบสงบของป่าคำชะโนดทำให้รู้สึกถึงพลังศรัทธาและความขลังที่ยากจะอธิบายเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และความเขียวขจีของต้นชะโนดที่รายล้อมเสมือนดินแดนแห่งป่าหิมพานต์ตามตำนาน จุดหมายแรกของเราในเกาะคำชะโนดคือศาลปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา ซึ่งตั้งอยู่ในจุดที่ผู้คน จากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอพรการถวายพานบายศรีดอกไม้ และธูปเทียนที่นี่ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน พวกเราได้จุดธูปบูชาตั้งจิตอธิษฐานและกราบไหว้ขอพรจากปู่ย่าด้วยความเคารพ และศรัทธาหลายคนขอพรให้ชีวิตประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจบางคนอธิษฐานเพื่อครอบครัวหรือเพื่อความสงบสุขของจิตใจ หลังเสร็จสิ้นการไหว้ศาลปู่และย่าเราได้เดินชมรอบๆวังนาคินสัมผัสธรรมชาติของคำชะโนดที่เปี่ยม ด้วยมนต์เสน่ห์และพลังศักดิ์สิทธิ์นี่คือช่วงเวลาที่พวกเราได้ดื่มด่ำกับทั้งธรรมชาติและความเชื่อในแบบที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ทริปนี้ไม่เพียงเติมเต็มความสุขทางใจ แต่ยังช่วยตอกย้ำความเชื่อและศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่และย่าทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นมากกว่าการท่องเที่ยวแต่เป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณอย่างแท้จริง หลังจากเสร็จสิ้นการกราบไหว้ปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมาที่วังนาคิน พวกเราได้แวะเติมพลังกันที่บ้านข้าวแกงบ้านดุง ร้านอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูอร่อยหลากหลาย และบรรยากาศเรียบง่ายสบายๆ เมื่อมาถึงร้านพวกเราไม่พลาดที่จะลิ้มลองเมนูเด่น ประจำร้านอย่างข้าวเปียกเส้น ซึ่งเสิร์ฟมาร้อนๆน้ำซุปหอมกรุ่นเส้นนุ่มกำลังดีและปรุงรสกลมกล่อม จนต้องขอเติมอีกชามอีกหนึ่งเมนูที่ประทับใจคือไข่ กระทะไข่ที่ทอดจนหอมฟูพร้อมด้วยเครื่องเคียงหมูยอและกุนเชียงทำให้เป็นอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังมีขนมปังเวียดนามที่กรอบนอกนุ่มในสอดไส้ด้วยหมูยอผักสดและซอสสูตรพิเศษ ที่เข้ากันอย่างลงตัวเป็นเมนูที่ทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจในเวลาเดียวกัน ร้านนี้ไม่เพียงแต่มีอาหารอร่อยแต่ยังสะท้อนถึงความอบอุ่นแบบท้องถิ่น ทั้งการบริการที่เป็นกันเอง และบรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกเหมือนมานั่งทานอาหารที่บ้านเพื่อน หลังจากอิ่มอร่อยกับมื้ออาหารที่บ้านข้าวแกงบ้านดุง พวกเราก็พร้อมออกเดินทางต่อด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมหากเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านดุงอย่าลืมแวะมาลิ้มลองความอร่อยของร้านนี้รับรองว่าประทับใจแน่นอน หลังจากอิ่มท้องกับมื้ออาหารอร่อยพวกเราได้แวะพักผ่อนเติมความสดชื่นกันที่ร้านกาแฟชื่อดังในบ้านดุงอย่าง เจนีกาแฟ ร้านกาแฟเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของความเรียบง่าย และบรรยากาศสบายๆ ทันทีที่ก้าวเข้าร้านกลิ่นหอมของกาแฟคั่วสดใหม่ ก็อบอวลไปทั่วทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และอยากลิ้มลองเมนูเครื่องดื่มของที่นี่พวกเราเลือกสั่งเมนูยอดนิยม เช่นลาเต้เย็นที่หอมมันลงตัวอเมริกาโน่เข้มข้นถูกใจคอกาแฟและชาไทยเย็นสำหรับใครที่อยากได้รสชาติหวานมันแบบไทยๆ การเดินทางของพวกเรายังคงเต็มไปด้วยศรัทธาและความตื่นเต้นจุดหมายต่อไปคือจังหวัดบึงกาฬเพื่อเยือนสถานที่สำคัญอย่างวัดอาหงศิลาวาสและแก่งอาหง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสะดือแม่น้ำโขงสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง เมื่อมาถึงวัดอาหงศิลาวาสพวกเราได้กราบไหว้ขอพรจากปู่นาโคนาคราช เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตบรรยากาศ ในวัดสงบเงียบมีเสียงลมพัดและสายน้ำไหลเบาๆที่ชวนให้จิตใจสงบ จุดเด่นของสถานที่นี้คือสะดือแม่น้ำโขง ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคราชสายน้ำบริเวณนี้ดูเงียบสงบแต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับ และขลังตามตำนานเราทุกคนต่างตั้งจิตอธิษฐานและปล่อยใจไปกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ความพิเศษของการมาเยือนครั้งนี้คือพวกเราโชคดีที่ได้ร่วมพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเตรียมลอยกระทงใหญ่ในคืนวันเพ็ญ พวกเราได้จุดพลุตะไลเพื่อสักการะองค์ปู่นาโคนาคราช การมาเยือนบึงกาฬในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ แต่ยังได้รับพลังแห่งศรัทธาและความอิ่มเอมใจกลับไปอีกด้วยเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและเต็มเปี่ยมด้วยความหมายสำหรับพวกเราทุกคน
สองบ้านห่วมทาง ใจรวมแห่งขี่ไฟฝัน เฮาได้อยู่ใกล้บุญปู่นำทางคู่ กัน
หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยความศรัทธา และประสบการณ์ทางจิตใจพวกเราได้ออกเดินทางต่อไปยังศาลปู่อือลือนาคราช ที่อำเภอบึงโขลง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในท้องถิ่นเคารพนับถือ เมื่อมาถึงศาลปู่เราทุกคนได้กราบสักการะองค์ปู่อือลือนาคราช ด้วยความเคารพและขอพรให้ชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองปู่มีความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อที่หลากหลาย โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่งคั่ง และการปกปักรักษาความสงบสุข หลังจากนั้นพวกเราเดินทางเข้าสู่รีสอร์ทเฮือนเคียงบึงที่ตั้งอยู่ริมบึงน้ำ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ และเหมาะแก่การพักผ่อน ท่ามกลางธรรมชาติ ภายในรีสอร์ทมีบรรยากาศอบอุ่น และบริการที่ดีเยี่ยม ค่ำคืนนี้ยังคงเป็นคืนที่พิเศษ เพราะเป็นคืนวันลอยกระทงที่เต็มไปด้วยความหมายพวกเราได้ร่วมกันลอยกระทงและลอยโคมไฟที่ริมบึงภายในรีสอร์ท เมื่อกระทงลอยไปในน้ำและโคมไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าพวกเรารู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ และความรู้สึกสงบสุขในใจ การได้มาเยือนเฮือนเคียงบึงในคืนลอยกระทงนี้เป็นการเติมเต็ม ทั้งในด้านจิตใจ และร่างกายท่ามกลางความงามของธรรมชาติ และพิธีกรรม ที่มีความหมายลึกซึ้งก่อนที่เราจะพักผ่อนกันในคืนที่เงียบสงบ พร้อมความทรงจำที่ดีจากการร่วมบุญ และความอิ่มเอมใจจากค่ำคืนแห่งการลอยกระทง
เคืองใจกัน พ่อปู่บ่ลืมเฮาหวังขอให้สุขกัน สมหวังพลังตอบแทนทุกคำฮักห่วงกัน เสียงจังดังนาคุ้มครองเฮา ก้องลึกเข้าใจ ท่ามกลางเวียงเงียงนี้ สองครอบครัวเฮา มาพึ่งพามือนี้ ศรัทธาแน่นเต็มเปี่ยมใส่ใจถึงกัน ปู่ศรีสุทโธ กับปู่อือ ฮักมันเหมือนลม หายใจ นี้ สองบ้านห่วมทาง ใจรวมแห่งขี่ไฟฝัน เฮาได้อยู่ใกล้บุญปู่นำทางห่วมกัน
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราได้เริ่มวันใหม่ ด้วยการไปหาอาหารเช้า ในตลาดท้องถิ่น ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของสตรีทฟู้ดที่น่าสนใจร้านอาหารเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยรสชาติที่ยอดเยี่ยมเราได้เลือกชิมไข่กระทะที่ทอดกรอบนอกนุ่มในพร้อมเครื่องเคียงที่เข้ากันได้ดีหรือจะเป็นปากหม้อนยวนที่เต็มไปด้วยรสชาติของหมูและเครื่องเทศสูตรเฉพาะที่ทำให้ไม่อาจหยุดทานได้ ยังมีขนมปังเวียดนามที่กรอบนอกนุ่ม ในแถมไส้หมูยอสดกับผักสดๆ เพิ่มรสชาติอร่อยไปอีกขั้น และไม่พลาดกับการทานปาท่องโก๋ที่กรอบอร่อยทานคู่กับน้ำเต้าหู้หรือกาแฟสด ช่วยเติมพลังให้กับวันใหม่ได้ดี
ครอบครั
หลังจากอาหารเช้าอันอร่อยที่ตลาดท้องถิ่น เราได้เดินทางมายังท่าเรือบึงโขงหลง เพื่อเริ่มต้นการเดินทางไปยังเกาะดอนโพจุดหมายที่สำคัญของวันนี้คือการไปสักการะปู่อือลือนาคราช ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคราชที่คอยปกปักรักษาความสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้ที่มากราบไหว้ เราขึ้นเรือที่ท่าเรือบึงโขงหลง และเริ่มเดินทางไปยังเกาะดอนโพท่ามกลางความเงียบสงบของสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆ ให้ความรู้สึกเย็นสบายและผ่อนคลายตลอดการเดินทางเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของธรรมชาติ และหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมฝั่ง เมื่อถึงเกาะดอนโพเราทุกคนได้ขึ้นฝั่ง และเดินทางไปยังศาลปู่อือลือนาคราช ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ โดยมีความเชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานของปู่อือลือนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ปกปักรักษาความสงบสุขในพื้นที่แห่งนี้ พวกเราได้ร่วมสักการบูชาปู่อือลือนาคราช ด้วยการถวายดอกไม้ และน้ำมันหอมระเหย พร้อมทั้งขอพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองปลอดภัย จากอันตรายและเต็มไปด้วยความสุขท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางมาที่เกาะดอนโพในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ แต่ยังได้รับพลังแห่งศรัทธาจากการได้สักการะปู่อือลือนาคราช ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจ และมีความหมายลึกซึ้งสำหรับทุกคน
ศรัทธาแน่นเต็มเปี่ยมใส่ใจถึงกัน ปู่ศรีสุทโธ กับปู่อือ ฮักมันเหมือนลม หายใจ นี้ สองบ้านห่วมทาง ใจรวมแห่งขี่ไฟฝัน เฮาได้อยู่ใกล้บุญปู่นำทางคู่ กัน ครอบครัวแก้วไทยไรนั้นและลำสมหวัง สองบ้านสัญจร เส้นทางบุญนี้ บ่สนทางไกล บ่หวั่นใจสิ้นแห่งนี้ ศรัทธาเต็มที่ มื้อนี้เฮามาร่วมใจ ปู่ศรีสุทโธ
หลังจากเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเราได้เดินทางต่อไปยังวัดถ้ำชัยมงคล ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดบึงกาฬจุดหมายสำคัญในครั้งนี้คือการไปกราบไหว้ปู่ดำและย่าคำผู้เป็นพญานาคราชที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้และพื้นที่โดยรอบวัดถ้ำชัยมงคลเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมักมาสักการะเพื่อขอพรจากปู่ดำและย่าคำเพื่อความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองและความปลอดภัยจากภัยต่างๆเมื่อเดินทางมาถึงวัดเราได้เดินขึ้นไปยังถ้ำชัยมงคลซึ่งภายในถ้ำมีการประดิษฐานรูปปั้นของปู่ดำและย่าคำพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่รูปปั้นของท่านถูกแกะสลักอย่างสวยงามและประดับประดาด้วยเครื่องบูชาเช่นดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้เพื่อถวายเป็นการบูชาผู้ปกปักษาและขอพรให้ชีวิตมีความสุขความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง บรรยากาศที่วัดถ้ำชัยมงคลเต็มไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังคงความสวยงามและบริสุทธิ์เหมาะแก่การตั้งจิตอธิษฐานและขอพรจากปู่ดำและย่าคำสำหรับทุกคนที่มาที่นี่ด้วยความเคารพศรัทธาและความหวัง การได้กราบไหว้และขอพรจากปู่ดำและย่าคำพญานาคราชในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพแล้วยังเป็นโอกาสที่เราจะได้เชื่อมโยงกับพลังศักดิ์สิทธิ์และขอพรให้ชีวิตได้มีโชคลาภและการปกป้องจากภัยอันตรายการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติแต่ยังเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับทุกคนในกลุ่มที่ร่วมเดินทางมาอีกด้วย
สองบ้านร่วมทาง ใจรวมแห่งขี่ไฟฝัน
เดินทางสู่นครพนมสักการะองค์ศรีสัตนาคราชที่ลานศรีสัตนาคราช หลังจากการกราบไหว้ปู่ดำและย่าคำที่วัดถ้ำชัยมงคลเราได้เดินทางต่อไปยังนครพนมซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคราชที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพบูชาจุดหมายสำคัญในวันนี้คือการไปสักการะองค์ศรีสัตนาคราชที่ลานศรีสัมสัตนาคราชซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวนครพนม และผู้ที่เดินทางมาจากที่ต่างๆมักจะมาขอพรจากท่านเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีในชีวิต เมื่อเรามาถึงลานศรีสัตนาคราช เราได้เห็นองค์ศรีสัตนาคราชรูปปั้นขนาดใหญ่และสวยงามซึ่งตั้งอยู่กลางลานในท่าทางที่ดูสง่างามและมีพลังผู้คนที่มาถึงต่างก็ร่วมกันถวายดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องบูชาอื่นๆเพื่อนำมาบูชาและขอพรจากองค์ศรีสัตนาคราชซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจในการปกป้องรักษาและนำพาโชคดีมาให้กับผู้ที่เคารพและสักการะ
ครอบครัวแก้วไทย
เดินทางสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระเบากราบองค์ผู้ชงมุขดานาคชัดและชมแสงจันทร์ริมแม่น้ำโขง
ไร นั้น และลำ
หลังจากเดินทางมายังนครพนมแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังแก่งกระเบาเพื่อกราบองค์ภุชงค์มุขดานาคชัด ซึ่งเป็นองค์พญานาคราชที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพและเชื่อว่าเป็นผู้ปกปักรักษา และนำพาโชคลาภให้แก่ผู้ที่มาสักการะแม้จะมาถึงในช่วงค่ำแต่เราไม่พลาดที่จะหยุดกราบขอพรจากองค์ภุชงค์มุขดานาคชัดเพื่อให้การเดินทางและชีวิตของเรามีความสุข ความเจริญและการปกป้องจากภัยอันตราย หลังจากกราบไหว้แล้ว เราได้มีโอกาสชมวิวริมแม่น้ำโขงที่แก่งกระเบา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีทิวทัศน์อันงดงาม โดยเฉพาะในช่วงค่ำที่เราสามารถมองเห็นแสงจันทร์สะท้อนกับผิวน้ำของแม่น้ำโขงได้อย่างชัดเจน ทำให้บรรยากาศในช่วงนั้นเต็มไปด้วยความสงบ และความงาม ที่ไม่สามารถบรรยายได้นอกจากจะเป็นการเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว การชมธรรมชาติในยามค่ำคืน ก็เป็นการเติมเต็มให้กับจิตใจของทุกคนที่มาที่นี่ เมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมแก่งกระเบา และได้สัมผัสกับความสวยงามของแสงจันทร์ริมแม่น้ำโขงเราได้เดินทางต่อไปยังบ้านเคียงสวรรค์ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงในจังหวัดมุกดาหารที่พักแห่งนี้มีบรรยากาศที่สงบ และสวยงามมากเหมาะแก่การพักผ่อน และใช้เวลาในการสะสมพลังสำหรับการเดินทางในวันถัดไป เมื่อเรามาถึงบ้านเคียงสวรรค์ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงในจังหวัดมุกดาหารเราทุกคนได้พบกับบรรยากาศที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติที่โอบล้อมอยู่รอบๆบ้านพักที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางและตกแต่งอย่างสวยงามสร้างความรู้สึกอบอุ่น และเป็นส่วนตัวเหมาะแก่การพักผ่อน และร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆกับเพื่อนๆและครอบครัว บ้านเคียงสวรรค์มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งห้องพักที่ตกแต่งในสไตล์ที่เรียบหรูและทันสมัยให้ความรู้สึกสะดวกสบายอย่างที่สุด โดยมีทั้งพื้นที่ส่วนกลางที่กว้างขวางสำหรับทำกิจกรรมร่วมกัน และพื้นที่ส่วนตัวที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนี้ทุกคนในกลุ่มได้รวมตัวกันจัดปาร์ตี้สังสรรค์ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานทุกคนได้ทานอาหารอร่อยๆร่วมกันร้องเพลง และเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุขช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยมิตรภาพที่อบอุ่น และความรู้สึกผูกพันระหว่างทั้งสองบ้าน ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนครอบครัวเดียวกัน บรรยากาศยามค่ำคืนที่บ้านเคียงสวรรค์มีความพิเศษอย่างมากเสียงเพลงที่ดังขึ้น ท่ามกลางแสงไฟอ่อนๆ และเสียงหัวเราะที่ดังไปทั่วทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสุข และความสนุกสนานที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันในคืนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการพักผ่อน แต่ยังเป็นการเติมเต็ม มิตรภาพและสร้างความทรงจำดีๆที่จะอยู่ในใจของทุกคนไปตลอด เมื่อสมควรแก่เวลาพวกเราได้แยกย้ายกันพักผ่อน เพื่อจะพร้อมสำหรับกิจกรรมในวันรุ่งขึ้น เช้าวันใหม่ที่บ้านเคียงสวรรค์เริ่มต้นด้วยแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายและสดชื่นเสียงนกร้องทักทายกับวันใหม่ และสายลมเบาๆที่พัดมาแผ่วๆใกล้แม่น้ำโขงทำให้บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความสงบ และความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง บ้านเคียงสวรรค์ในยามเช้าสวยงามจนแทบไม่อยากเชื่อตรงระเบียงที่เปิดมองออกไปเห็นวิวแม่น้ำโขงทอดยาวตลอดแนวมีเสียงน้ำไหลเบาๆทำให้จิตใจของทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและสบายอย่างที่สุดพื้นที่กว้างขวางของบ้านและสวนที่มีต้นไม้เขียวขจียิ่งเพิ่มความสวยงามให้กับบรรยากาศยามเช้าที่เต็มไปด้วยความสดชื่น ทุกคนในกลุ่มได้ลุกขึ้นมาใช้เวลาช่วงเช้าในการเดินเล่นรอบๆที่พักหรือดื่มกาแฟร้อนๆพร้อมสัมผัสกับวิวทิวทัศน์อันสวยงามเสียงคลื่นเล็กๆที่กระทบฝั่งและความเงียบสงบทำให้รู้สึกถึงการเริ่มต้นวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและพลัง อาหารเช้าที่บ้านเคียงสวรรค์ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษ โดยมีเมนูหลากหลายที่เสิร์ฟพร้อมกับวิวที่สวยงามของแม่น้ำโขงทำให้ทุกคนสามารถอิ่มอร่อยในบรรยากาศที่แสนจะผ่อนคลายการได้เริ่มต้นวันใหม่ ที่นี่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังสำหรับการเดินทางในวันที่จะมาถึง สุดท้ายสำหรับทริปนี้เราได้เดินทางมาที่วัดรอยพระบาทภูมินโรม ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาสูงที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงได้อย่างงดงาม จากบนยอดเขาสถานที่แห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนในพื้นที่และผู้เดินทางที่มาแสวงบุญ ที่วัดแห่งนี้เราได้มีโอกาสสักการะพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานคราชพญานาคผู้มีชื่อเสียงในด้านการปกปักรักษาและคุ้มครองผู้คนให้ปลอดภัยและมีความเจริญรุ่งเรืองพญานาคองค์นี้ได้รับการเคารพจากทั้งชาวบ้านและผู้เดินทางที่มาเพื่อขอพรและบูชาความศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางมาที่วัดรอยพระบาทภูมินโรมทำให้เราได้สัมผัสทั้งความศรัทธาในพลังของพญานาคและความงามของธรรมชาติรอบตัว
ปู่ศรีสุทโธ กับปู่อือ ฮักมันเหมือนลม
ก่อนที่จะเดินทางกลับเราได้แวะที่ร้านนัดพบริมโขง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงบรรยากาศของร้านนั้น เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำโขงงอที่ทอดยาวไปจนสุดขอบฟ้าร้านนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของเมนูปลาแม่น้ำโขง ซึ่งสดใหม่และอร่อย โดยเฉพาะเมนูปลาเผาและปลานึ่งที่ทำให้เราสามารถสัมผัสรสชาติของอาหารท้องถิ่นได้อย่างเต็มที่ การนั่งทานอาหารในบรรยากาศริมแม่น้ำโขงทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ และรู้สึกผ่อนคลาย หลังจากการเดินทางมาทั้งวันทานอาหารเสร็จ เราก็ได้พูดคุยกันถึงประสบการณ์ต่างๆ ในการเดินทางครั้งนี้ และความประทับใจที่มีต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ไปเยี่ยมชม หลังจากนั้นเราได้เดินทางกลับโดยมีความสุขเต็มเปี่ยม จากการทริปที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างทั้งสองครอบครัวทริปนี้ จึงเป็นการผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยวศรัทธาและความสนุกสนานที่ทำให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างแท้จริง ทริปนี้ถือเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยประสบการณ์อันล้ำค่า ทั้งการสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในภาคอีสาน การเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวที่ผ่านการร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างอบอุ่น จากการกราบบูชาพญานาคในหลาย ๆ แห่ง ตั้งแต่หินกองจนถึงวัดรอยพระบาทภูนโรม พร้อมทั้งการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญต่าง ๆ เช่นเกาะดอนโพ วัดถ้ำชัยมงคล สะพานมิตรภาพไทย ลาว และสถานที่อื่น ๆ ที่เราได้แวะกราบไหว้ขอพรและชมวิวทิวทัศน์ที่งดงามสิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้รู้จักกับความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่มีอายุกว่าหลายร้อยปี และที่สำคัญทริปนี้ยังทำให้เราได้สัมผัสถึงการมีส่วนร่วมในพิธีกรรมต่างๆ และร่วมสร้างความทรงจำดีๆกับเพื่อนและครอบครัวทั้งการรวมลอยกระทงร่วมปาร์ตี้ที่บ้านเคียงสวรรค์และการทานอาหารริมแม่น้ำโขงที่ร้านนัดพบริมโขงที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้สมบูรณ์แบบ และน่าจดจำ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมเดินทางไปกับเราในทริปนี้ หากในโอกาสหน้าร่วมทริปดีๆแบบนี้อีกเราจะมาเล่าแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พึ่งพามือนี้ ศรัทธาแน่นเต็ม เปี่ยมใส่ใจถึงกัน องค์ศรีสุทโธ กับปู่อือลือ ฮักมันเหมือนลม หายใจเดียงนี้ สองบ้านห่วงทาง ใจรวมแห่งที่ไฟฝัน เฮาได้อยู่ใกล้บุญผู้นำทางห่วงกัน ปู่ศรีสุทโธ กับปู่อือลือ ฮักมันเหมือนลม หายใจนี้ สองบ้านห่วงทาง ใจรวมแห่งที่ไฟฝัน เฮาได้อยู่ใกล้บุญผู้นำทางห่วงกัน